ไอ้คนละไฮไหม
โอ้สีหน้าเจ้าแบบเศร้าๆเนาะคงสิคิดฮอดนิต้าแล้วก็ เออรอนติ
เออ
หน้านี่แบบคิ้วตกเลยแบบ
บ่ได้เนาะ
แต่ว่าสิมีแนวกลุ่มใจแบบกินเขาสิบ่ได้แม่นบ่กินฮอดดูฮอดเมียเอง
เบิดคืนเมื่อคืนนี่ เบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่
เบิ่งคนฮักเมียคือเจ้านะเข้าใจเลยนะเข้าใจเลยแบบเดียวข่อยได้แบบขั้นมาแบบมาแบบบ่มีเมียมานำแบบคิดฮอดโคตรคิดฮอดนะ
พ่อของหน้าของนี่
คิดฮอดดูฮอดเมียนะไว้ดี นี่ก็ยังดีเลยจะข่อยมามาเที่ยวที่นี่แบบเมียข่อยมานำนะทุกคน
สาบานกับใต้ทีมล่าพวกนี้
ไอ้ดีเข้าใจบิ๊กได้เข้าใจได้แบบคนฮักเมียนะ เอาจะได้กันเข้าใจอยู่ไหนได้กินข้าวเบิ่งที่หน้าตาแบบตาดิคุมตาแบบคือบ่ได้นอนแบบกินข้าวบ่ได้แต่คนนี้นี่แบบ กินข้าวบ่ได้แต่เนี่ยสินะคิดร้ายนะทุกคนนะ ครับสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วที่เฮาสิได้อยู่เวียงจันทน์แล้วก็อยู่กับทีมงานลูกเขยใส่มองเพราะว่าตอนนี้ก็ ฮอด มื้อที่เฮาสิได้กลับเมือบ้านแล้วเนาะทุกคนเพราะว่า เฮาก็ มีงานอยู่ปากเซอีกเนาะตอนนี้เฮาอยู่เวียงจันทน์อยู่และตอนนี้กำลังเก็บเครื่องเก็บของยังแบบ หลายนะทุกคนก็มีหลายคนที่กลับพร้อมกันเนาะแต่ไอ้โซพนาแล้วก็ทีมงานลูกเขยใส่มองปล่อยดึงหนึ่งความหนึ่งหยังก็บ่ได้กลับเนาะเพราะว่าเขาเจ้ามีงานวันที่4น่ะ ทุกคนเดี๋ยวกลับมาถามเบิ่งว่าไผสิไปส่งเขาแน่เนาะก็ ใจหายกันเนาะมาอยู่กันเนาะเป็นทิศเนาะไปโรงพยาบาลนำกันแน่แล้วก็มาอยู่เวียงจันทน์แน่ ก็ตอนนี้กลับบ้านแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็สิลงไปลุมก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ลุมอยู่หน้าเคาน์เตอร์ว่ามีไผลงไปแน่แล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็ลงมาลุมแล้วเนาะ ตามแต่ว่า คือ เมื่อคืนนี้นะเขาจะเล่นคอนเสิร์ตเมื่อยเรา เขาปล่อยลงมานะ เว้นไฟด้วยนะเงียบกริบ เนี่ยนะมีแต่เครื่องของเขาน่ะต่างอย่างนี้นะแล้วตอนนี้แบบกันสิทากันกันสิอย่างนี้นึงก็เลยออกไปเขาสอบไปกินข้าวก่อนเนาะ แล้วกลับเขาไม่ท่านึงนะสิแม่นเลย ล่าปล่อยโซ่แหละกลับไปบ้านเนาะคืนเนาะปักเซ่เนาะ
กับปักเชแล้ว
กลับปักเซ่ ก็เท่นะมีเท่จะมาซักเอา ปล่อยเพลงใหม่
คนเดียวที่รอดคนเดียวที่รอดจากมลภูมิเมื่อคืนนี้เนาะ
ก็ อ๋อ
เพราะว่าเจ็บกระเพาะก่อนบ่ได้กินเบียร์
และ
ก็เลยว่า
เท่แปะปล่อยเพลงใหม่จ้ะปะ
แมนแมน ขอฝากผลงานเพลงใหม่เด้อสาวๆใหม่บอเนาะเพราะว่าปล่อยลงไปเมื่อวานนี้ วันที่เท่าไหร่วะ26วะ
ไม่ละไม่ละ
วันที่26เนาะตอนนี้ยอดวิวก็สิเข้า100,000วิวแหละ ก็เป็นได้ก็ไป ติดตามเลยเนาะเข้าไป search เบิ่งสาวๆมาไอบอเด้อ
โอเค เนาะที่เฮาได้เบิ่งกันเนาะที่เฮาแบบกึ่งกันมาแหละทุกคน กับเพลงกับมวนเนาะ มวนเพลงสาวๆเมื่อไอ้โบมากะลอง่ายก็มี หมากสดีของง่ายกับปลูก อะไรเนาะนางเอกอะ เคยเห็นนั่นแหละเนาะก็งามนางเอก สุดยอดเลย สวยงามหลาย มานะเขาเสียเอา คนภรรยาเขาไปเป็นนางเอกซะ แต่เขามีเพลง เขาก็ซุ่มเฮ็ดเพลงเนาะแต่ว่า บ่ฮู้ว่าทุกคนอยากฟังบ่เพลงเขาอะนะ ย่านแบบ เพลงเขานี่ดองมันนี่ร้ายแต่เนาะเพราะว่า อยากเฮ็ด MV ออกมามันดีแหละทุกคนอยากเฮ็ด MV แบบตามใจเขาเองว่าซะก็มีเรื่องหลายๆจังซี่นะประมาณ 3-4 เพลงไงเฮ็ดกับไอ้เป้าอย่างนั้นแหละหลายๆเนาะ แต่ก็อยากส่วนบัดสิส่วนไอ้เทมาฟีดอยู่ เพลงเขานะอาจจะส่วนไอ้เทเพราะว่าเอาห้องมวนเราต้องหาคนห้องมวนมาฟีด
จัดไป
โอเคเรามีแต่ว่าเดี๋ยวสิไปพากันไปลองกินข้าวเดี๋ยวสิไทยตอน ว่าเขาสิกินหยังเนาะอยู่เมืองเวียงจันทน์นี่เนาะแต่ก็น่าจะกินอาหารง่ายๆแหละน่าจะบ่ได้กินอาหารที่แบบ ขึ้นชื่อของเวียงจันทน์ดอกเพราะว่า อาหารที่ขึ้นชื่อนี่ ส่วนมากจะเป็นจะแบบมองแบบอยู่ใกล้แน่นะ กับนั่นอีกอย่างหนึงก็เฮาบ่ฮู้เนี่ย <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอีกเทื่อนึงเนาะ
จะเป็นเก้า
ไปขอไปโซ่ในไว้เมื่อไหร่เรื่องเช่น ไปขอไปโซ่ใน
ไม่สิรอบตัวอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเขาลงมาก่อน
รอบตัวเห็นยังอีก
ติ๊กต็อก เดี๋ยวมันลงมาก่อน
ออกไป ตอนนี้เอากับกลับเข้ามาสู่แฮมมาแล้วเนาะเครื่องของยังแต่นั่นแหละกาเก็บหมดแล้วแล้วมันเป็นสีงอกขึ้นรถแล้วก็สิไปกลับเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังขาเอาคาโตอยู่ ข้าใส่มันบ่ได้มือหา มันไหวเปล่า มันบ่
ตัวโจไหนน้ำลัง
โอ้โซนไหนมันล้างเนาะระบบเก่าอันซะ
ระบบเก่า
โอ้เป็นจังได๋คือบ่สดบ่ซื่นบ่
บ่สดบ่ซื่นมันเกินอยู่แล้ว
โอ้ อะไรเนาะ
ก็ยังงงๆอยู่นี่นะก็ยังซึมๆอยู่นะว่าฉันทำอะไรผิด สลืมสลือยังงงๆอยู่ตอนนี้
ไอ้น้อยแซ่บบ่
โอ้แซ่บเลย
โอ้
บ่แซ่บเลยได้สบาย
อ้าวค่อยกินตัวนี้มันไหน
บอกว่าเม่นบ่
โอ้ยกินเส้นนี่นะ เจ้านี่บ่กินเส้นแล้วจ้ะเจ้านี่กินเส้นของข่อยนะจ้ะเนาะ
บ่มัก
สั่งมาแต่ไสนี่
ฟูดแพนด้า
โอ้ถ้วยดีถ้วยดีถ้วยเขาเอามาให้บ่
บ่เลยมันผัก บ่แซ่บเลยได้สบายเลย ต้องแซ่บเหรอวะ
เนี่ยเดี๋ยวจังหน่อยเนาะขาเขาจะลงมาก่อนพอยังเสียอำลากันอยู่อำลาพอจากกันอยู่ตอนนี้มีแต่เครื่องของเขาอะไรอยู่นี่นะข้างล่างนี่ เมื่อประมาณ6 คน
ใช้เงินทีมซื้อเทื่อนนี่ก็บ่ม่วนจ้อย4-5 แสนน่ะ
กระสอบไล่นี่มัน ตัวนี้นี่บ่แม่นว่าอันนั้นไหน
อันนี้ของมึงแถวได้นี่กระเป๋า7สี
หลังจากไปโรงพยาบาลนี่จะมีหมอนี่บ่มีเนาะ ก็เกิดจากว่านี่เพิ่นหาเบียกเสริมก็คือ กระเป๋ามึงหลวงเนาะ กระเป๋ามึงหลวง
โอเมนะ
เอากระเป๋ามุงหลวงอยู่ในนี่นะ
ซื้อมาจากเมืองหลวงดิ
แม่ซื้อมาจากมุงหลวงตัวนี้กับกระเป๋ามุงหลวงเลยนี่ มันมาจากไหนกระเป๋ามุงหลวงเลยทั้งนอกกับกระเป๋ามุงหลวงเลยนี่ซื้อมาจากมุงหลวงเลยนี่พอจะซีนี่นะ
174
ตอนนี้เจมกับสิเมื่อเมากันเนาะ เมื่อปักเซ่ที่ เมื่อดงโด
เฮ็ดเพลงคือสิลื่นขนาด
ตอนนี้มาอยู่เวียงจันทน์แต่ที่
บ่มีกระตุกคือสิลื่นข้นาด
โอ FC ว่า
โอ้ยมีคือกันกระตุก
เพิ่งมาได้จีเจมสีดัดฟัน FC วะคอมเมนต์ยังไงนะ
ประมาณทิศหน้า
ตกลงมาดัดฟันหรือบ่ดัดฟัน
ดัดทิศหน้าใส่เล็ก
ดัดเนาะ แต่ยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าถอนแขวแล้วว่าดันบ่
มันแค่ยังเริ่มหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นไปลบคอมไอโซแล้วก็ทิศหน้าก็ใส่เล็กมึงเทื่อบ่มอทิศหน้านะ
โอ้น่าจะได้เห็นยิงแขวเนาะ
เออเอาฟื้นฟูไว้อยู่
ถาเบิ่งคลิป
เอาออกมาลวดทั้งหน้านี่
ถาเบิ่งคลิปเด้อ
พันก็
ติดตามติดตาม
เฮ็ดคืออ้ายนี่ ตะกี้แค่อ้ายกระเจิงนี่ บ่ได้ดัดเด้
เดี๋ยวออก
เดี๋ยวออกเลย
ใส่เกียร์เทียมเลย
โอ้
ไอ้เขาเอาออกแล้วก็ใส่เกียร์เทียมเลยจบ
ไอ้เฮากับทางหน้านี่แหละดัดเข้าที่แล้วก็จะเอาออกมันต้องได้ใส่แก้วเทียม
อ๋อ พอก็จะไปรัดกันบ่
หนักอยู่แล้วของอ้ายนี่เกือบ10 ล้านนะของอ้าย
โอ้บ่ไปแล้วกันนะ บ่ไปรัดที่เสือซะ ขั้นไปรัดเขาหายขนาดไปรัดเนี่ยต้อง
40,000
ดกได้หน่อยเนาะ
เฮานี่40,000
มันจะมานักดิเคสนักดิ
ก็แบบจ่ายแต่ละพันนี่แหละ มันหาแล้วมีโปรโมชั่น หาน่ะดีนะครับว่ามันแบบมันสะอาดหา
อ๋อ หั่นมันสะอาดอย่างว่าเขาที่เขาน้ำล้างตลอดที่น้ำ
มันแบบระบบ
มีแต่ตอนอยู่วัดหั่นตัวแม่นบ่ตัวจะถ่าย
แม่นถ้าถ่ายในกอไอแม็ก
ตอนนี้ก็ทีมงานเราก็ลงมาแล้วเนาะมาส่งมายังไอโซกับมาส่งเลยเนาะโอ้ดมยาเลยดมยาเลยไอโซ
อย่าเลย
มึงก็ดิ่งเดือดได้
โอ้เดือดอะไร
โอ้
โซจะหนัก
ตัว
โหดเกิน
ให้ทหารโมกูทหารคนอื่นกูยังเขาทหารตาย
ติดจิตตัวก็
โตจนหัก
โอ้บักนะบักทำไรไปบักทำไร
โอ้เสือ ไอโซใส่เสือบุสุภาพเว้ย
ไม่อยาก
นี่
โอ้ปิดบัตรได้โอ้ ตายแล้วนะครับก็สิกลับเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังถามเงินน้ำไอโซอยู่ ถ้าใส่กระบอกกลับเนาะ
เขาอยากบอกหน่อยหนึ่งเนาะ เงินเบิด
โอนเด้อโอนเด้อโอนเด้อ
ด้วยตีกินมาได้กันล้าน2
โอนเด้อ
ล้านเพื่อนนี่ก็2 ล้านบาทด้วยตีบอก
ออกรวยอี
โอ้ ตายแล้วไอโซ
ค่ารถตู้
ไอโซมันสิเมื่อยได้ไอโซ ไอโซ
ตอนนี้เงินกูเหลือ400,000
สิเมื่อยได้ กลับบ้านเนาะกลับบ้านเนาะนะ
ล่าสุดไอ้โซเรื่องเงิน400,000 กีบยังหลุดตู้มาได้จ่าย10 กว่าล้าน
โอ้ จ้างกันอยู่ที่ตู้เลยถ้าเราก็ส่งมาได้นะ
จ่ายแล้วดีมือยังตาม
ตอนนี้มันเก็บเครื่องขึ้นรถเลยเนาะทุกคนเนาะก็เสียมล่าไอโซซะ ไปงานก่อนนะไอโซเด้อบัดนี้เด้อ
โอเคเด้อ
รักษาตัวเองนะนี่
ได้น้องทุกคนเนาะเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวฝากกลับเนี่ย ฝากกลับมาหาเนาะเดี๋ยวเอาเงินไปให้เด้อ
โอเคโอนก็ได้โอนก็ได้
อ๋อน้องมีเงินใส่กระยาเข้ามีกระยา
เดี๋ยวข้าววันเราสิโอนให้เฮา10 ล้านมาซั่น
แมนจังสันแล้วของโปรดักชั่นเนาะก็ประมาณนั้นแหละไทย
เดี๋ยวติดเจ้า ขายกล้วยอีดอนนี่แหละ
บ่จะปั้นดินข่อยก็ได้อยู่เฮือนนะบ่ให้ก็ตัวปั้นดินข่อยก็ได้เป้านะ อยู่เฮือนนะ
คนละไฮไหม
โอ้สีหน้าจะแบบเศร้าๆเนาะต้องสิคิดฮอดนิต้าแล้วก็ รอนติ
แล้ว
หน้านี่แบบคิ้วตกเลยแบบ
บ่ได้เนาะ
แต่ว่าสิมีแนวกลุ่มใจแบบกินเขาสิบ่ได้เห็นบ่กินฮอดดูฮอดเมียแฮง
เบิดขึ้นเมื่อคืนนี่ เบิดขึ้นเลยเมื่อคืนนี่
เบิ่งคนฮักเมียคือเจ้านะ
บ่ของหน้าของมี
เข้าใจเลยนะเข้าใจเลยแบบเดียวข่อยได้แบบขั้นมาแบบมาแบบบ่มีเมียมานำแบบคิดฮอดโคตรคิดฮอดนะ คิดฮอดดูฮอดเมียนะไว้ดี
โอ
นี่ก็ยัง้ดีนะจะข่อยมามาเที่ยวที่นี่แบบเมียข่อยมานำนะทุกคน
ย สาบานกับใต้ทีมล่าพวกนี้
ไอ้ดีเข้าใจบิ๊กแต่เข้าใจได้แบบคนฮักเมียนะ เอาจะได้กันทำใจอยู่ไหนเลยกินข้าวเบิ่งที่หน้าตาแบบตาดิคุ้มตาแบบคือบ่ได้นอนแบบกินข้าวบ่ได้แต่คนนั้นนี่แบบ กินข้าวบ่ได้แต่เนี่ยสินะคิดร้ายนะทุกคนนะ ไปเนาะโอ้บุญหลายโอ้บุญหลายเด้อขอบใจโซเด้อที่ มีคลิปดวงมาบางนะนี่เห็นให้เฮาแบบ
น้ำตาไหลเลยกูเงินกูเหลือ400,000
ได้มาดิน <laughs> บ่ได้ซึ้งนี่
บอกเงินกูเบิด
โซกลับเลยโซ
ขอบใจโซเด้อที่ป้าให้มีทริปหลวงพระบางหน่อยเนาะให้เฮาได้ไปดินแบบแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์เนาะคันบ่มีโซนี่บ่มีโอกาสมาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์เด้
ไป โอ้แม่แม็กเดี๋ยวนี้กูจักความได้แต่ก่อนนี่เทิร์นตูดคำว่าเดี๋ยวนี้กูจักนกจักยังได้เดี๋ยวนี้
จะว่าให้น้อง กลับกันเด้อ
หากินเด้หากินคู่เด้
โอ
หากินเป็นครู้เด้
ได้ของมาขาย4-50 ล้านครับทุกคนมาแล้วเฮ็ดเงิน
ไปมอนสิไปให้ซื้อได้ทุกคนนี่นะไปแต่ก็ไปหาเครื่องมาขายนั่นบ่ได้โอ้โหดเกิน
แม่ค้าสิกลับมือเด้อว่าซั่นโอ้โห
ถ้านั่นก็เป็นวัน ที่แบบไปแล้วบ่นั่นนะบ่มีบ่ได้ไปดินร้ายบ่นั่นนะก็ย้อนมาโพสต์ขายเครื่องนี่เนาะ ชีวิตนี่อยู่กับตลาดเลยนะบ่ได้ไปทางไหนนะอยู่กับตลาดเลย ปัญหาคันมีโอกาสได้ไปอีกก็สิโพสต์ตั้งแต่มื้อแรกก็สิบ่ไปนะไปดินนะขายเครื่องอย่างเดียวนะ
จากวันนี้
หมาข่อย
ตาย ไปนะไปนะขั้นห้องที่ซื้อกับเขาว่ะห้องจะเสียงที่ซื้อนะ
เอามาเสือก็ลองสิแหละมาเจ๊กต่อเลย
บ่นะแบบห้องคือเมื่อกี้นี่
เขา
เขา
ไลฟ์สดซื่อๆยังเขา
ห้อง
ห้องเขา
บ่มีสำเนียงแบบห้องที่แบบจ้าวันนี้สินะ
จดเนื้อเพลงใหม่เลย
โอ้
มันมีคำเนื้อเพลงเขาคนเกิด ลิขสิทธิ์มันแห้งที่สุดแหละเสือลองมือ้
โอ เดี๋ยว กลับเลยกลับเลยกลับเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย กลับเลยกลับเลย
ดีใจนำเด้อ
ทางไปเนาะ
กลับเลยโอเค
มัน
กลับเลยกลับเลยโอ้ปัญหาลงคอร์สเดี๋ยวเลย300,000หาได้ปะ
300,000 ลุดให้
เออเอาเลยอีนี่เลย เออ ดิวตัวดิวแบบจดทุกรายละเอียดเลย กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนโอ้โซกลับก่อนเลยโซเด้อกลับก่อนกลับก่อนโอ้สวัสดีสวัสดีโอ้ยเทกลับก่อนกลับก่อนเท
บอกกูกับกลับ
เฮ้ย เครื่องเอาโอ้ใส่บุหรี่เนาะพอเนาะ อ่ะกดเดี๋ยว อำลาพาจากกันเรียบร้อยเนาะ
ครบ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 เนาะ
เออครบเลยห้ามเลิกเลย
โดย
ฟ้าอย่างเดียว
ขาไก่กูก่อนขาไก่กูยังบ่มา
ขาไก่มาตัดมา
พูดไปแล้วมาเมื่อกี้บ่แม่ของเจ้าวะ
ตอนนี้ก็ขอกลับแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ไปไปไป อำลาพาจาก
ก็กราบแล้วมาเดินเลย
เดี๋ยวไข่หิน
พอดีปะ
ลูกเสือแค่หน้าดำอยู่ดีนะ
บ๊ายบายนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เข้ากับสิเดินทางเลยนะทุกคนเด้อบ๊ายบายเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็มีแต่ให้เบิ่งในแง่นอนบรรยากาศกัน ก่อนกลับเนาะ